สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบห้า นะครับ มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ มื้อนี้เราสิมาเปลี่ยนลูกถ้วยโดยวิธีดับไฟนะครับ สายส่ง ห้าแสน โวลต์นะครับ เส้นร้อยเอ็ดสองนะครับ ชัยภูมิสองนะครับ คือเสาตอนนั้นครับผม อ่ะ วอลลงไปเลยครับ รถมาแล้วครับผม ตอนนี้รถเฮาแล้วทีมงานกำลังพร้อมครับ รถเขามาจอดแล้วครับ ตอนนี้อยู่เจ็ดโมงครึ่งนะครับ นะครับ เฮาสิทำงานเปลี่ยนลูกถ้วยมื้อนี้นะครับ ห้าแสนโวลต์นะครับ เส้นสถานีร้อยเอ็ดสองไปชัยภูมิสองนะครับ เนี่ยคือเส้นนี้ครับ เสาต้นที่ สามสิบหกทับหนึ่งนะครับ นับออกจากสถานีร้อยเอ็ดสองนะครับ สายหกกิโลนะครับ คือเมื่อเฮาอยู่ทางรถฮอตไลน์คันนี้นะครับ คันใหญ่ๆนี่แหละครับ นี่แหละ วันนี้เฮาสิเฮ็ดงานนะครับ อากาศดีครับพี่น้องสารคาม ตอนนี้เฮาอยู่พิกัดบ้านบ่อใหญ่นะครับ นะครับ บ้านบ่อใหญ่ อำเภอ <laughs> อำเภอหยังบ่อใหญ่เหรอ อำเภอบรบือบ่ครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ออกจากบรออกจากมหาสารคามมาอยู่ประมาณสิบห้ากิโลนะครับ นี่แหละครับ คือหน้างานเฮาครับ เฮาพวกเฮาพร้อมแล้วนะครับที่ไปขนของลงนะครับบัดนี้